วัน แต่พระพุทธเจ้ายกย่องเรื่องไหน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
มากที่สุด
เข้าสู่ช่องกวยอาเจียง
คืออภัยทาน
พลายแก้วศักใบ
การให้อภัย
วันนี้เรามาทำบุญตักบาตรนะคะ งานปฏิบัติธรรม
แล้วก็แม่มี่
ก็มีทั้ง
พอมี่เด้แม่มี่ก็มีบัด
แม่ขาวนะคะ แล้วก็สามเณรหมู่นะคะ
มาจากจังหวัด มาจากจังหวัดขอนแก่นอำเภอชะมวง
ช่วงเช้าก็มีการตักบาตร
บ้านท่าแส่
พระสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะ ขออนุโมทนาบุญ
ก็มาพอดีแต่บ่เอายกบาทมาอยู่บ้านชะมวง
งานก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ 27 นะคะ ถึงวันที่ 2 เมษายนนะคะ 2 เมษายนก็จะเป็นการ
ก็มากับคุณแม่ แม่อยู่ทางหลัง
ตักบาตรบนหลังช้าง
ทำมาหลายเที่ยวแล้วท่านเรียกว่าปูชาจะปูชนียานังบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ว่าภาษาบ้านเล่าเข้าว่าอาเสวนาจะ
สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ เก็บภาพสวยๆนะคะ งานบุญมาฝากนะคะ งานปฏิบัติธรรมนะคะ ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะคะ งานก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 มีนานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ นี่ก็ มีโอกาสได้มา ทำบุญตักบาตรนะคะทำบุญตักบาตร ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะคะ เอาบุญมาฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้คุณปู่ก็ เดินนำนะคะ นี่คือ พระสงฆ์ก็สามเณรนะคะ แล้วก็มีแม่ขาวนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่มา ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านนะคะ มาร่วม ทำบุญตักบาตร คุณย่าก็มานะคะ คุณย่า ปู่คุณย่าก็มาอุปถัมภ์อุปถากวัด ทุกวันนะคะ มาทำกับข้าวกับปลา ให้กับ งานใช่ไหมคุณย่า มาทุกวันเหรอคะ
ทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ตอนเย็นก็น้ำปานะตอนเช้าก็ข้าวต้มแล้วก็ดูแลทุกอย่าง เลยไม่ได้เข้าปฏิบัติได้แต่ตอนเย็นสวดมนต์เอาเพราะว่าตอน
ค่ะ
เช้านี่ต้องดูแลทุกอย่าง
คือบ่าวสามไม่ได้เขา
นะคะ
เราไปแอบไว้ไม่ใช่เจ๊กเราบ่ฮู้
โอ้เราไปแอบไว้
แม่นเราเปิดไปคนเดียวบัดนี้เรากำลังมาเว้าฮอด
เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ งานปฏิบัติธรรมนะคะ หลังจากที่เรานะคะกลับมาจากที่วัดนะคะ งานปฏิบัติธรรมนะคะ งานปฏิบัติธรรม เมื่อเช้าก็ได้ไป ทำบุญตักบาตรนะคะ พระสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะแม่ๆ กลับมาก็ พา สองแม่ลูกนะคะ อาบน้ำ คลายร้อนกันหน่อยนะคะ มาอาบน้ำคลายร้อนกันหน่อยนะคะ น้องใจบุญกับแม่สมใจนะคะ อากาศร้อนมากเลยกลางวันนะคะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว นะคะมันฝนจะตก โอ้ อาบทั้งน้ำเล่นทั้งดินแล้วนะคะตอนนี้ สองแม่ลูกนะคะ มีความสุขนะคะมีความสุขมากเลย มีความสุขมากเลยนะคะอ้าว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  ใจบุญ ใจบุญรุนแรงมาก โดนพ่อป่ะน่ะโดนพ่อเปล่า ใจบุญเอ้ย พาอาบน้ำนะคะเดี๋ยวจะพาออกเดินออกกำลังกายหน่อยนะคะ เยอะเยอะเยอะ เต็มที่เลย เต็มที่เลยลูกสาว ลูกสาวกับคุณแม่นะคะ พามาต้องพามาทีละสองนะคะ
อย่าให้เขาอิจฉากันครับ
อิจฉากัน แม่ได้มาลูกก็ต้องได้มาใช่ไหม อ๋อโอ้โหโอ้โห เป็นภาพที่ มีความสุขนะคะสองแม่ลูกอาบน้ำนะคะ โอ้โห ท่าอะไรเนี่ย ใจบุญท่าอะไร สนุกนะคะนี่ คือสนุกของเขาเลย มีความสุขมากใจบุญบอก
แรง นกแรง
ขอบคุณกล้วยนะคะ
ใช่ครับ
กล้วยหวานๆจากพระอาจารย์โจ๊กนะคะ ก็ได้ซื้อกล้วยมาแล้วนะคะแล้วก็ได้ ป้อนเด็กๆแล้วนะคะ300คะแนนนะคะ ขอบคุณกล้วยหวานๆจากพระอาจารย์โจ๊ก จากจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ มีการโชว์ ฟัน โชว์ฟันให้พ่ออีก ฟันก็ไม่แปลงนะคะเหม็นหรือเปล่า ฮะใจบุญ สนุกเขาเลยค่ะสนุกเขาเลย เดี๋ยวรอบค่ำจะเป็นคิวของแม่ใหญ่ทองคูณนะคะกับพี่พลายแก้วบ้างนะคะ รอบบ่ายให้คิวแม่ลูกนี้ก่อนนะคะ โอ้โห
งาน
เล่นน้ำยังไงให้โลกจำเนาะ เนาะใจบุญเนาะ เล่นน้ำยังไงให้โลกจำ
แฮ่แฮ่แฮ่ เล่นได้แต่ห้ามเตะนะ ชอบทำให้คนสนใจ
<laughs> โอ้ยกินกล้วยแล้วอ้าวอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ พาสองแม่ลูกออกเดินหน่อย เล่นเยอะแล้ววันนี้เดินหน่อยแล้วไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยไปเลย มันก่อนฝนตกนะคะ ไปเลยสองแม่ลูก เดินตามพ่อไปเลยค่ะ เดินให้มันถูกทางหน่อยลูกสาวนี่โอ้ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้พา สองแม่ลูกของเรานะคะออกอาบน้ำแล้วก็เดินเล่น
จับปูใส่กระดก
โดยเฉพาะใจบุญใช่ไหม ดื้อมากนะคะดื้อสุดๆเลย
ระวนระเวียเลย
ระวนระเวียเลย อีเป็นสาวแล้วทำตัวเหมือนเด็กเลยใจบุญนี่ วันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์ป๊อกนะคะ ที่สนับสนุนกล้วยหวานๆให้กับเด็กๆซุ้มกวยเจียงนะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะวันนี้ได้ไปทำบุญตักบาตรที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะคะ คลิปนี้ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับ ช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบด้วยนะคะสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ